สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกๆการ support เหมือนเดิม เช่นเดิมค่ะนะคะ มากๆเลยจริงๆจากใจนะคะ เป็นเกียรติมากๆเลยเช่นกันค่ะ ได้มาพบเจอกัน ได้มาเช็คพลังงาน ได้มาดูคลิปกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างได้เลย แต่อยากปรึกษาปัญหาหัวใจ consult หรือทุกเรื่องในชีวิตทางออกก็ add ไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะอากาศแบบนี้นะคะ ไม่มีแดดเลยเช้าๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เรามาดูพลังงานของทุกๆคนกันนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องราวนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น มาอัปเดตพลังงานทุกๆวันนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับพลังงานของคุณในวันนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไร ขอพลังงานทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ The Emperor สิ่งที่คุณจะได้พบเจอ พลังงานของทุกๆคน Devil ค่ะ The Devil The Emperor The Emperor The Hierophant The Magician Ten of Cups พลังงานของทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ การรอคอยแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ เรื่องราวของความรักแล้วก็ชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะคะ สิบถ้วย ได้คุณจะได้พบเจอคู่ชีวิตเนื้อคู่ของคุณนะคะ ที่เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่อาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆนะคะ หรือว่าอายุน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะ เข้ามา ชื่นชอบเข้ามาจีบคุณ เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณ หรือว่าคุณกับคุณกำลัง เอ่อ สานความสัมพันธ์กับใครอยู่นะคะ ที่เป็น คนที่อายุมากกว่าคุณมากๆ หรือว่าอายุน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คุณอาจจะ ติดต่อหรือพูดคุยกับคนคนนี้อยู่นะคะ คนคนนี้มีเสน่ห์มากๆ คุณกับเขามีเสน่ห์ทั้งเรื่องของร่างกายนะคะ เรื่องของ เอ่อ ความผูกพันที่เคยมีอะไร เหมือนกับว่าเป็นความผูกพันที่ รอคอยการมาพบเจอกัน รอคอยการมาสร้างความสัมพันธ์ รอคอยมา เหมือนมาทำให้ความฝันมันเป็นจริงนะคะ มีคนเข้ามาชอบคุณและก็ชอบคุณมากๆเลย แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ เอ่อ จริงจังแล้วก็ชัดเจนนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่เป็นอุปสรรคกันเกิดขึ้น อาจจะเป็นอะไรที่มันดูลึกลับซับซ้อนนะคะ ดูยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง เหมือนกับว่าอาจจะเรียนรู้และรู้จักกันไปแล้วนะคะ เขารอคอยการเข้ามาหาคุณค่ะ เขารอคอยการที่จะทะ เอ่อ สร้างโอกาสแล้วก็ทำโอกาสระหว่างคุณและเขาให้เกิดขึ้นจริง เป็นรูปธรรมเป็นการแต่งงานสร้างครอบครัวจริงๆนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณจะเจอคู่แท้รักแท้ที่เข้ามา support ดูแลคุณได้ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่รักแล้วก็ดูแลครอบครัวของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ด้วย มีเสน่ห์ดูดี มีพร้อมทุกอย่างนะคะ หน้าที่การงานแล้วก็การเงิน เป็นคนที่สามารถที่จะ support ดูแลคนรักได้ แต่เป็นคนที่โสดแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ เป็นคนที่พึ่งพาแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าตัวตนของเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เหลือเกิน แล้วก็มีทั้งมีพร้อมทั้งหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณและเขาถ้าเจอแล้วเขาจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงค่ะ เพราะฉะนั้นจะนิ่งมากๆ จะให้คนรักอยู่ภายใต้การควบคุมนะคะ อาจจะมีหน้าที่การงานที่ทำเยอะด้วย เพราะเป็นพลังแห่งธาตุไฟนะคะ ความเป็นผู้นำธาตุไฟ แล้วก็นักนักธุรกิจหนุ่มบริหารอะไรแบบนี้ ผู้นำที่แบบใช้ความคิด ทั้งทรงคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒิที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ หรือบางท่าน ได้ พูดคุยงานนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับงานสร้างสรรค์เกี่ยวกับงานแล้วมีคนผลักดันนะคะ รู้สึกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผลักดันคุณให้โปรเจกต์งานคุณ เพื่อที่จะได้สร้างตัวเองหรือว่าสร้างผลงานให้ไปสู่ความสำเร็จ เป็นความสำเร็จที่มีความสุขเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตเลยทีเดียว เป็นงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ผลักดันหนุนนำคุณให้ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าผลักดันเรื่องของการขยับขยายนะคะ เรื่องของชื่อเสียงหรือว่าอนาคต การงานหน้าที่การงานในอนาคตการวางแผนในอนาคตนั่นเองนะคะ บางอย่างรู้สึกว่า มันมีพลังงานเก่าๆนะคะที่ที่มีความผูกพันที่มีการเสน่หาความเสน่หา กันอยู่รอคอยนะคะเขารอคอยที่จะเข้ามาหาคุณรอคอยที่จะสานความสัมพันธ์มีใครบางคนคิดถึงคุณอยู่เป็นพลังงานเก่าๆที่คุณกับเขามีอุปสรรคกันหรือว่ามีอะไรที่ห่างไกลกันคิดถึงเสน่หารอคอยอยากที่จะสร้างครอบครัวอยากที่จะเข้ามาวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณหรือว่าแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณนะคะหรือเป็นพลังงานที่อยากที่จะกลับเข้ามาเป็นความความสุขความอุดมสมบูรณ์พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกกันอีกครั้งนะคะ เรื่องของความรักคุณจะเจอใครที่เขาเขาฉลาดนะคะ ฉลาดแล้วก็มีเสน่ห์ มีความรู้ มีความสามารถนะคะ รู้ดูมีเป็นคนที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆ รู้ว่าจะรู้ว่าจะทำยังไงในความสัมพันธ์ รู้ว่าจะเข้าหาคนยังไง รู้ว่าจะจีบคนยังไงนะคะ เรื่องของการงานก็ต้องใช้ความสามารถในการทำงาน หรือว่าพรสวรรค์ หรือว่าพรแสวงวิ่งเข้าหาโอกาส ถ้าคุณกำลังที่จะรู้สึกว่าขยับขยายการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของธุรกิจ หรือว่าหน้าที่การงานในอนาคต บางท่านมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เปลี่ยนงานโยกย้ายงาน โยกย้ายตำแหน่งในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ที่ได้รับ หรือว่างานใหม่ที่ทำให้คุณกระเถิบเอ่อ กระเถิบเรื่องของตำแหน่ง หรือว่างานใหม่ที่องค์กรใหม่ที่มีตำแหน่งที่ดีกว่า แล้วก็การเงินที่ดีกว่านะคะ ทำให้คุณมีชื่อเสียง ทำให้คุณรู้สึกว่าพัฒนาตัวเองนะคะ เติมเต็มในศักยภาพของตัวเอง แล้วเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะ บางคนเจอ เรื่องของเอ่อบางสิ่งบางอย่างต้อง ดูนะคะ ดูใจไว้ก่อน ใครเข้ามาในช่วงนี้ ใครที่เข้ามาพูดคุย หรือว่ารู้จักนะคะ หรือว่าชอบเรา ออกท่าทีแบบชอบเราก็ต้องคุยไปก่อนนะคะ คุยไปก่อน ระวังก่อน ให้เจอเขาจริงๆก่อน make sure ก่อนว่า สแกมเมอร์หรือเปล่านะคะ คนดีไม่ดีหรือเปล่า ต้องใช้เวลาค่ะ การใช้เวลาในความสัมพันธ์ หนึ่ง ปีขึ้นไปดีมากๆนะคะ เรียนรู้รู้จักกัน หลังจากนั้นค่อยขยับสถานะก็ได้ อะไรที่มันเร็วมันน่ากลัวค่ะ ผู้ชายเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน อะไรที่เร็วมันน่ากลัว ผู้หญิงเราก็ยิ่งรู้สึกแบบนั้นเลย ถ้าอะไรมันเร็วมันน่ากลัวนะคะ ถึงเราจะชอบเขาแต่มันเร็วเกินไปมันก็น่ากลัว เพราะว่าต่างคนต่างมีประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมา แย่ๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความรักที่เป็นรักแท้จริงๆที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวแบบนี้นะคะ ความรวมสมบูรณ์แบบนี้มันต้องใช้เวลา นั่นคือรักครั้งสุดท้ายนะคะ ของคุณที่คุณจะได้พบเจอนะคะ คุณจะเจอใครที่เขามีอดีตที่เจ็บปวด มากๆนะคะ แล้วก็รู้ว่าความสัมพันธ์น่ะจะต้องทำยังไงด้วย เป็นคนที่ฉลาดเก่ง เรียนรู้อะไรกับคนรอบข้างได้เร็ว มีทริคในการดูใจลองใจด้วยนะ ในเรื่องของการงาน เอ่อ เรื่องของการเงิน ระยะทางระยะเวลาแล้วก็การกระทำนะคะ บางท่านเจอกับคนต่างชาติ หรือบางท่านเจอกับหนุ่มที่ฉลาด ฉลาดรู้ว่าจะดูใจเรายังไง จะเอาความลับความรู้สึกจริงๆของเราที่มีกับเขาออกมายังไงนั่นเองค่ะ อนาคตแห่งการแต่งงานสร้างครอบครัวกำลังจะกำลังจะมาถึงคุณเห็นไหมคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ โยกย้ายที่อาศัย โยกย้ายที่ทำงานในอนาคต หรือว่าการเดินทางไกลต่างประเทศนะคะ แบบนี้บางท่านรู้สึกว่าจะได้เดินทางไกลต่างประเทศในช่วงปลายปีนี้นะคะ หรือว่าต้นปีหน้านั่นเอง หรือมีคนทางไกลเดินทางมาหาคุณ การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีที่จะเกิดขึ้น หน้าที่การงาน ถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังพัฒนาตัวเองอยู่ กำลังเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่เป็นสิ่งใหม่ๆ ทำให้คุณได้มีชื่อเสียงหรือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ เพราะฉะนั้นเงินที่จะได้มาคืองานที่ทำ ที่คุณทำนั่นเองนะคะ บางท่านทำแล้วนะคะ รอโอกาสทำแล้วลุยแล้ว มีทั้งงานหลัก มีทั้งงานเสริม ลุยเข้ามาแล้วโหปลายปีนี้นะคะ ในช่วงปลายปีนี้ที่คุณวาดไว้ว่าจะได้อะไรเป็นกอบเป็นกำว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห คุณจะประสบความสำเร็จมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักที่กำลังจะเข้ามาเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็ กลางเดือนมีนาคมแล้ว เดี๋ยวก็เมษาแล้ว ปีใหม่ไทยแล้วค่ะ ทุกคนจะกลางปีแล้วเร็วมากๆเลย เพราะฉะนั้นความสุขความสมหวัง สี่ไม้เท้า สองไม้เท้า สิบถ้วย คู่ชีวิต The Star ค่ะ คู่ชีวิตของคุณ คู่แท้ของคุณที่จะมาผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน เขาก็จะเป็นคนที่ดูเซ็กซี่นะคะ เป็นผู้ชายก็เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ได้ค่ะ เป็นผู้หญิงก็ยิ่งเซ็กซี่สวยรูปร่างดีหุ่นดีนะคะ ถูกใจถูกชะตา เจอคู่ที่ใช่ บางท่านเจอแล้ว แต่ว่ายังเหมือนกับ อ่า ทั้งห่างไกล ทั้งกำลังเรียนรู้ความสัมพันธ์หรือว่าคุยคุยกันอยู่ ทั้งรอคอยที่จะได้มาพบเจอกันอยู่นะคะ แต่บางท่านยังไม่เจอคุณจะได้เจอกับเขาในช่วงปลายปีนี้แหละนะคะ ปีนี้แหละยังไงก็ต้องเจอ แต่ถ้า มีใครเข้ามาคุย คุยไปก่อนนะคะ เพราะกว่าคุณจะเจอคนที่ใช่จริงๆ รักแท้จริงๆ คุณจะต้องเจอใครที่เข้ามาพิสูจน์ เพราะธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติมนุษย์เราที่ที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ธรรมชาติของมันอยู่แล้ว ต้องเจออะไรที่ไม่ดีก่อนอยู่แล้ว หรือว่าไม่ใช่ก่อนอยู่แล้วค่ะ เพื่อที่เราจะได้คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่เลือก เพราะเราบางทีเรายังไม่รู้ ยังไม่ตกผลึกเกี่ยวกับความรักความรู้สึก สิ่งที่เราต้องการแท้ๆคืออะไร ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะค้นหาเฟ้นหา เจอคนที่ใช่ของคุณอย่างแน่นอนนะคะ นี่ความอุดมสมบูรณ์ความสุขนะคะ เจอคนที่ดูมีเสน่ห์มากๆ ดูลึกลับน่าค้นหา ดูเป็นคนที่ friendly มีความสุข ดูเจ้าชู้นะคะ แต่เป็นคนที่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แล้วค่ะ รักแล้วก็ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี เพราะเขามีความเพียบพร้อมในทุกๆด้านนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าผ่านอะไรมาเยอะแยะในชีวิตมากมาย แล้วก็ฉลาดเท่าทันผู้คนแบบนี้นะคะ เรื่องของงานเสริมอีกอย่างหนึ่ง ถ้าจะรู้สึกว่าบางทีถ้ารู้สึก ต้องใช้กลเม็ดทริคอะไรในการขยายการปรับปรุงเรื่องของธุรกิจหรือว่าการงานการงานเสริมนะคะ ก็ทำได้เลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่าต้องเปลี่ยน อะไรใหม่ๆ ต้องเพิ่มเติมอะไรใหม่ๆ ต้องหาวิธีอะไรใหม่ๆนะคะ พัฒนาอยู่เสมอนั่นเองค่ะ ค้นคว้าอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ไพ่กำลังจะบอกแบบนั้น ถ้าบางท่านไม่มีพรสวรรค์ พรแสวงนี่แหละค่ะ จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะ เรามาดูไพ่สำหรับนี้กันนะคะ พลังงานความรัก Children นะคะ ความรักของคุณจะเปรียบเหมือนจะเริ่มต้นแบบเป็นเด็กๆนะคะ เหมือนกับว่าเริ่มต้นแบบ step by step เลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่การจีบกันน่ารักกระหนุ่งกระหนิงนะคะ โตไปเรื่อยๆเป็นคู่ชีวิตกันนั่นเอง คู่ชีวิตที่อยู่กันจนแก่จนเฒ่า อยู่กันถึงขั้นแต่งงาน very soon เห็นไหมคะ สี่ไม้เท้า การแต่งงานกำลังจะมาหาคุณนะคะ คุณจะพบเจอคู่ชีวิตที่พัฒนาความสัมพันธ์เป็น step step พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุกงอมนะคะ ช่วงเวลาแห่งการสุกงอมคุณจะได้แต่งงานใส่ชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวกับคู่ชีวิตของคุณ partnership คู่ชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบ แล้วก็มีลูกด้วยกันอย่างที่คุณต้องการนะคะ บางท่านอาจจะมีการ plan คุยกับใครไว้ในเรื่องของการแต่งงานในอนาคต มีลูกด้วยกันหนึ่งคนถึงสองคนนะคะ ก็ความสัมพันธ์คือความมั่นคงและก็หนักแน่นนะคะ การอดทนที่รอคอยใครสักคนนั้นก็ต้องใช้เวลาในการหนักแน่นความอดทนของเราเหมือนกัน ใครเข้ามาระหว่างทางถ้าไม่ใช่ปฏิเสธได้ทันที เพราะคุณต้องเชื่อในความเชื่อความรู้สึกของตัวเองว่าคุณจะเจอคนที่ใช่ ไม่ใช่คนที่อะไรก็ได้ที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ สวยงามมากๆเลย Very soon clear energy ของตัวคุณเองที่คุณต้องการ แล้วก็ enjoy กับความสุขของตัวเอง เพราะ wedding การแต่งงานรออยู่เห็นไหมคะ ครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ความสุข เจอคู่ชีวิต คู่ที่ใช่ คนที่ใช่เข้ามา คนที่เข้ามา support คุณนั่นเองค่ะ ดูแลคุณนะคะ ทั้งชีวิตเลยนะคะ ขอไพ่คำตอบนางฟ้ากับสำรับนี้ สำรับนี้ค่ะ Trust ค่ะ เชื่อในความคิดความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็เชื่อในเซนส์จิตวิญญาณของตัวเอง สัญชาตญาณของตัวเองนะคะ เพราะคุณจะเจอความรักที่ดี แล้วก็การงาน การเงินที่จะเข้ามา และสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอะค่ะ จงเชื่อสิ่งนั้น เชื่อตัวเองนะคะ แล้วก็ลุยไปต่อกับสิ่งที่ตัวเองต้องการ Big Happy Change ค่ะ ความสุขการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Wedding ขึ้นการแต่งงาน การเดินทางไกลต่างประเทศ ใครที่รู้สึกว่า plan ที่จะไปต่างประเทศหรือว่าทำงานต่างประเทศนะคะ การต่างประเทศ การเดินทางไกลนะคะ การขยับขยายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงาน การเริ่มต้นใหม่นะคะ เจอสิ่งใหม่ๆกับคนที่รัก กับคนที่คู่ควรกับคุณค่ะ บางท่านมีใครส่อง ใครมอง ใครดูคุณอยู่นะคะ อยู่ไกลๆ บางท่านมีความคิดถึงลอยมาหากับพลังงานของความรักความสัมพันธ์ความผูกพันที่รอคอยนะคะ ขอไพ่ Oracle ค่ะสำหรับนี้นะคะ กับสิ่งที่คุณจะได้พบเจอขอไพ่แห่งคำตอบค่ะ Sunrise New Create Ideas New Adventure ค่ะ หาอะไรใหม่ๆทำ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ ออกไปหา Adventure ใหม่ๆนะคะ เช่น ถ้าอยากได้งานหรือว่าอะไรแบบนี้ หรืออยากได้ไอเดียที่จะได้เปิดทาง เปิดช่องทางอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง งานเสริมหรือว่า job ออกไปหาสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ ออกจาก comfort zone นะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณทำอะไรใหม่ๆ คุณจะเกิดผลลัพธ์ใหม่ๆ แล้วมันจะทำให้คุณ fresh คุณมีความสุข สดใส แล้วก็กระปรี้กระเปร่านะคะ active มากขึ้น แล้วก็เปิดช่องทางให้ตัวเองได้ชาร์จแบตพลังงานด้วย ชาร์จแบตพลังงานแห่งความสุข นี่คือ เหรียญแห่งความมั่นคง เหรียญแห่งความมั่งคั่งค่ะนะคะ ทรัพย์สินเงินก้อนใหญ่ที่คุณต้องการนะคะ ที่จะได้มากับงานที่จะทำ การได้เปิดอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ พลิกแปลงเปลี่ยนแปลงธุรกิจนะคะ การได้เจอคู่ชีวิตที่ทำให้ชีวิตมั่นคงมากขึ้น จากที่เคยรู้สึกว่า สัตว์ เอ่อ เมื่อไหร่จะเจอเขาสักทีนะคะ Rose ค่ะ Romantic in the air นะคะ ความรักความโรแมนติก มันจะมาซึ่ง ความสุขที่เป็นไปอย่าง ธรรมชาติจริงๆนะคะ เหมือนกับว่า มันไม่ได้เกิดจากอะไรที่โดนบังคับ เกิดจากอะไรที่ ไม่ใช่ตัวตนของคุณ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นจากธรรมชาติ แล้วก็การเป็นตัวตนของเรานะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นของเรามันก็จะเป็นของเราค่ะ Happiness ค่ะ ความสุข Success การประสบความสำเร็จ แล้วก็ความสุขเหรียญแห่งความมั่งคั่งนะคะ ชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกับความรักใหม่ที่สุขสมหวังและก็รอคอย การแต่งงานคู่ชีวิตที่กำลังจะมาถึงนะคะ ถ้าหยิบออกมาอีกหนึ่งใบนี่คือเป็นพลังงานของความรักที่เป็น wedding ที่คุณรอคอยอย่างแน่นอนค่ะนะคะ Marriage การแต่งงาน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ความสุขความสมหวังที่รอคอย ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในช่วงจังหวะเวลาที่ใช่ของชีวิต Big Happy Change การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การเริ่มต้นใหม่ครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วย ขอให้พลังงานดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นในทุกๆคนอย่างเร็ววัน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม วันนี้สวัสดีค่ะ